ปลาดุกกับไอ้ผัดดอกหอมอ่ะ
ช่วงนี้นะครับกูรูเอมมี่ Channel นะครับก็นะครับกำลังเดินลงสายลงใต้เป็นชีพจรลงเซานะครับก็อยากจะบอกว่าวันนี้มีร้านเด็ดคือข้าวแกงเมืองเพชรครัวป้าต๊อบนะครับพี่อยากจะบอกว่าเป็นข้าวแกงที่อยู่ตรงแยกปากน้ำปราณบุรีนะครับอยากจะบอกว่า อาหารร้านนี้เนี่ยอร่อยมากแล้วก็ด้วยความที่อยู่ใกล้ทะเลเนี่ยอาหารสดใหม่ถ้าใครมานะครับในตรงช่วงปราณบุรีตอนเช้าๆเนี่ยข้าวแกงป้าต๊อบเนี่ยจะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่มีอาหารอร่อยให้คุณทานครับวันนี้อาจารย์เอมี่ก็ทานปลาทูนะครับกะเพราปลาหมึกอุ้ยเห็นแล้วน่ากินเดี๋ยวลองมาดูครับ ก็ช่วงเช้าๆอย่างนี้เนี่ยที่ปากน้ำปราณบุรีเนี่ยส่วนมากก็จะเป็นโจ๊กต้มเลือดหมู วันนี้เนี่ย ข้าวแกงเนี่ยร้านป้าต๊อบเนี่ยอยากจะบอกว่าอร่อยนะอาจารย์เอมี่จะลงใต้ทุกครั้งเนี่ยจะต้องมาร้านป้าต๊อบ แล้วก็กับข้าวเนี่ยช่วงสายๆก็จะหมดแล้วคือถ้ามาทานเช้าๆได้เนี่ยอย่าบอกเลยว่าคุณต้องห้ามพลาดคือมันอร่อยจริงๆนะคุณ กะเพราปลาหมึกเนี่ย คือแบบว่าเนี่ยป้าให้เต็มมากเลยแล้วก็ คือรสชาติเข้มข้นฝีมือสไตล์คนเพชรบุรีเอกลักษณ์ที่นี่นะครับคือน้ำปลา นะครับ น้ำปลาเนาะ น้ำปลาจะถ้วยใหญ่มากคืออยากจะบอกว่า เป็นเอกลักษณ์ของคนเมืองเพชรคือเขาจะพิถีพิถันในเรื่องอาหารมากๆคุณลองทานดูครับแล้วคุณจะรู้ว่าความอร่อยเนี่ยมันยังมีอยู่นะครับในวิถีชาวบ้านและราคาถูกมากด้วยครับ เอกลักษณ์ของร้านป้าต๊อบอย่างหนึ่งนะครับ น้ำพริกทานฟรีน้ำพริกกะปิด้วยนะคือแบบ อร่อยมาก หอมหอมกะปิเลยอ่ะคือถ้าใครได้ลองมาทานเนี่ยจะรู้เลยว่า นอกจากมาทานข้าวแกงเนี่ยแล้วยังมีผักมีน้ำพริกด้วย เป็นกับข้าวแบบไทยโบราณแท้ๆเลยต้องลองดูนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับติดตาม Subscribe นะครับในช่องของกูรูเอมี่ Channel นะครับหรือใน Facebook นะครับพิมพ์คำว่าเอมมี่เทพนิมิตนะครับโหระเวสศรีธนนชัยหรือ I ทับ ITHABB นะครับ TONGNUEASUK สุขนะครับก็จะสามารถติดตามกูรูเอมมี่ได้นะครับเรื่องเที่ยวเรื่องกินนะครับเรื่องการไหว้สายมูต่างๆนะครับมีครบจบที่เราครับ